อื้อหือ
อืม
ถ่ายไปกลืนน้ำลายไป
ดี ดีมาก
โอ้โห
แซ่บถึงใจมากกูน่ากินมาก
<laughs>
เห็นปุ๊บน้ำลายแตกเลยอ่ะ
น้ำลายไหลเลย
ชิมได้เหรอคะอ๋อ รอฟังคำนี้
<laughs>
ชิมฟรีอ๋อคนโสดชิมฟรีอ่ะไม่ได้กินแล้วสิ อันนี้พี่ชาย
อ๋อกันแล้วกันฟรีแล้ว เออดีดี อุ้ยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ นี่
อันนี้เป็นมะม่วงน้ำปลาหวานเหรอ
จิ้มแบบนี้
อือหือ
ทั้งหมดนี้ ยืนชิมจนปิดงานก็ได้ใช่ไหมอ๋อ
โอ้ยขอโทษครับ <laughs>
นี่ แซ่บมาก
มันมีกลิ่นไอ้นี่ไหมกลิ่นกะปิป่ะ
ใช่มันพริกกะปิใส่กะปิไหมคะ
เอาไม่มีกะปิเหรอ่ะ
อ๋อไม่มีกะปิ
โคตรปัง
เธอชิมน้ำพริกอะไรไปเมื่อกี้ มะม่วงมันไม่เปรี้ยวมากอ่ะกำลังดี
อ่า
ใช่มันจะมันๆพี่ลุงชอบแน่นอนฉันว่า เธอชอบ
อันนี้เท่าไหร่49
เอาค่ะเอา
อ๋อ
กระปุกนี้ค่ะเอากระปุกนี้ใช่
เดี๋ยวเขาให้ชิมไหมเหรอ
อ๋อขอบคุณค่ะนี่
อุ้ยนี่ไงนี่ไงขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้นี่ไง โอ้โห
อุ้ย แซ่บถึงใจมาก คะไม่ต้องค่ะเดี๋ยวกินเลย กินเลยค่ะกินเลยค่ะ น้ำลายแตกแล้วค่ะ
มาเราอยู่ตรงนี้
อ๋อยังไม่จ่ายเงินนะลูก ชิมก่อนค่อยจ่ายเงิน
ให้ดูกุ้งให้ดูกุ้ง
สักพักไปพร้อมกับมะม่วงคนก็ไม่ได้จ่ายเงิน
นี่เห็นไหมกุ้งมันเริ่มเลยอะ
นี่ โหกุ้งเต็มเลยอ่ะ
เนี่ยมันมีกุ้งตัวใหญ่ด้วยนะเฮ้ยระวัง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 มันเหี่ย
อุ้ย มันเหียกุ้งยังไม่ตายกุ้งเต้นกุ้งเต้นอ่ะ น้ำจิ้มเขาอร่อยมากน้ำพริกเขาเรียกน้ำพริกอร่อยมาก
49 บาท อันนี้เขาหั่นพอดีคำเลยนะ
ใช่
คนเข้ามา
หอสั่งออนไลน์ได้เหรอ
สั่งที่ไหนอะครับ ทองดีน้ำปลาหวาน
อ๋อ ลูกนี้จิ้มได้ไหมเนี่ย
<laughs>
สุกแล้วใช่ไหมอันนี้
เสียงหัวเราะอร่อยกว่ามะม่วง เออ
ให้ดูกุ้งเต็มเลยอ่ะ
อื้อหือ ถ่ายไปกลืนน้ำลายไป
ดี
โอ้ย
โอ๊ย แซ่บ
ตอนแรกก็ไม่หิวหรอก
ดีมาก
เออ
สวงเลยค่ะสวงเลย
<laughs> สวง อะไรคือสวง
สวง ขอฟ้าปิดเลยค่ะ
<laughs> นี่นะครับ49 บาท
อร่อยไหมคะ
แซ่บค่ะ
อร่อยแซ่บมาก
แซ่บมาก
ค่ะพี่ฝากร้านหน่อยนะคะ
ได้ค่ะแล้วพี่จะไปอยู่ไหนอะคะพี่ฝากร้านมาแล้วพี่ไปอยู่ไหน
ครับผม
นั่งโม้อยู่ฝั่งโน้นร้อนนั่งโม้อยู่
<laughs>
ไหนพี่ก็ซื้อแบบไหนไป
ไม่หารนะ
ไหน
ไม่หารนะ
เล็กไป แถมกระปุกใหญ่หนึ่งกระปุก
โอ้ย
ใจดี
<laughs>
แม่ค้าใจดีมาก
ฝากร้านหน่อยนะ
ขอบคุณนะคะ อันนี้แถมไหมคะ
อันนี้กินไม่ได้
กิน
อร่อยจริง
ขอบคุณค่ะ
ไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะ
อร่อยค่ะ
ยืนน้ำลายแตกแต่เดินมาแล้วขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่อร้านอะไรนะทองดี
ทองดีน้ำปลาหวานค่ะพี่ค่ะทองดีน้ำปลาหวาน
ทองดีน้ำปลาหวาน เออ
คือแบบถ้าใครอยากสั่งออนไลน์ก็สั่งได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะมีไลน์มี
เออ
add ไลน์สั่งได้
หนู add ไว้ดีกว่า
อันนี้ไม่ใช่กะปินะ
อันนี้ไม่ใช่นะ
<laughs> น้ำปลาหวาน
บาส1
อ๋
2 3 4
อมันอยู่ในกระปุกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะฝากร้านหน่อยนะ
นี่นี่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจ้างมาเป็นพรีเซน
ขอบคุณครับ
เอ้ย บอกเลยแซ่บกว่ามะม่วงก็พรีเซนเตอร์นี่แหละค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ